สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันกับป้ารุณอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ค่ะ มาพ้อกันยามค่ำๆ ป้ารุณปิดร้านแล้วก็เลยลงมาเบิ่งกล้าเนาะค่ะ ว่ากล้ามันเขียวมันงามแล้วไป แต่ว่าอาจสิมืดๆ จักหน่อยค่ะเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวป้ารุณพาไปเลาะเบิ่งค่ะ พุ้นจ้า กล้าลุงจานเพิ่นอ่อยปุ๋ยไว้ได้ประมาณ 4-5 มื้อแล้วเนาะค่ะ โอ้ย สุดยอดพี่น้อง น้ำปุ๋ยเขียวยงๆ เลยค่ะ ตอนนี้กล้าเฮาก็กำลังพอแล้วเนาะค่ะ กำลังเป็นกีบเป็นหยังเนาะค่ะ ตาบักใหญ่พี่น้อง เวลาเพิ่นขึ้นมาจั่งซี้แล้วค่ะ ก็รู้สึกว่ามันจะถี่จะหยังเนาะค่ะ จะหนาเลยเนาะ บ่คือช่วงตอนแรกที่ป้ารุณพามาเบิ่งน่ะค่ะ เพิ่นจะบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าตอนนี้บาดพี่น้อง เขียวงามคักค่ะ กำลังกินปุ๋ยค่ะ กำลังกินปุ๋ย กะที่แรกก็เว้ากันไว้ว่าประมาณน่าจะวันที่ 5 ที่ 6 เนาะค่ะ ที่ 5 ที่ 6 หรือที่วันที่ 10 นี่เนาะค่ะ ก็น่าจะพอดำจั่งซี้เนาะค่ะ ดำกล้าอ่อนๆ จั่งซี้เนาะค่ะ เขาติดเร็วเลยค่ะ เขาแบบว่าเพิ่น ฮากเพิ่นกำลังออกกำลังเดินนะคะ ก็สิใช้เวลาดำ คันได้คนงานมาหลายคนจั่งซี้ก็บ่หลายมื้อดอกค่ะ เพราะว่าเฮาจะดกกล้า ดกกล้าไว้ประมาณจัก 2 มื้อเนาะค่ะ เกือบแล้วตาจั่งซี้นะคะ ให้มันได้หลายๆ ร้อยจั่งซี้ ก็จั่งค่อยมาดำ จ้างคนมาดำโลดจั่งซี้นะคะ มึงนี่ เป็นตาดกง่ายอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วกล้าตานี่ดกง่ายง่ายค่ะ แล้วก็งามพร้อม เพราะว่าเฮากะฮองปุ๋ย ปุ๋ยหมักเนาะค่ะ ปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยอันนี้ล่ะ ค่ะ เขียดฮ้องแซวแซวอยู่ค่ะ ฝนก็เป็นตาตกมาอีกค่ะ ช่วงนี้ก็พายุกับเขาอีกรอบเนาะค่ะ เบิ่งกล้วยลุงจานค่ะ หน่อเป็นสังหลางอยู่ กล้วยก็กำลังออกกำลังงามค่ะ ทางด้านนายายทวดฝั่งนี้ก็เกิดขึ้นเบิดแล้วเนาะค่ะ น้ำก็อยากหลายอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็กำลังอันนี้ค่ะ กำลังจะขึ้น หม่องหว่านบ่ถึงก็มีว่าซั่น <laughs> อ๋อ เพิ่นหว่านบ่ทั่วเนาะค่ะ เพิ่นหว่านบ่ทั่ว ลางหม่องก็บ่มีข้าว แต่ว่าคันมีน้ำจั่งซี้ค่ะก็บ่ยาก เพราะว่าเฮาจะหากล้าหาหยังมาสามแป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวก็งามคือกันนั่นล่ะนะคะ มื้อนี้รอบค่ำๆ ค่ะ พาชมบรรยากาศรอบค่ำ ตะเว็นพอพุ่มพูเนาะค่ะ ตะเว็นกำลังตกดินเนาะค่ะ ปิดร้านแล้วก็เลย ป้าก็เลยอยากมาส่องเบิ่งนะคะ มาส่องเบิ่งทางด้านไฮ่นาตากล้าเนาะค่ะ ชมบรรยากาศนำกันค่ะ ช่วงนี้ฝนตกซุมื้อค่ะฝนตกว่ามันซุมื้อยามมื้อแลงมานี่ 2-3 มื้อแล้วเนาะค่ะแบบอู้แบบแห้งนะคะ น้ำกำลังสิเบิดจากไหนานี่ก็มาเพิ่มไว้เนาะค่ะ ก็ดีจังนึงค่ะแต่ว่าลางหม่องหลายท่านเพิ่นกะจ่มคือกันค่ะเพราะว่าหว่านข้าวบ่ค่อยได้เนาะเพราะว่าฝนตกมาตลอดจังซี่นะค่ะ อันรถไถส้มเฮากะบางหม่องกะลงบ่ได้นะคะเพราะว่าเพิ่น ติดหล่มเนาะค่ะ เนี่ยแหละค่ะกล้วยลุงจัน อยากอันนี้ค่ะใบก็บ่มี <laughs> แต่ว่าออกฮวงเซยเนาะค่ะ กล้วยก็กำลังงามเนาะค่ะปลูกอีหยังไว้ก็อู้เป็นตาสะออนค่ะพี่น้อง เป็นตาสะออน เหมือนเมิดจังซี่เนาะค่ะ พามาชมทงส้มทา ไอช่วงนี้เนาะค่ะถ่ายคลิปกับที่ถ่ายแต่นำท่งนำนาเนาะค่ะปีนี้ป้ารุณเองกะ บ่ได้ไปหาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะเพราะว่าเฮากะ ป้าร้านไปก็บ่ได้เนาะค่ะ กะ ช่วงใดอันนี้เนาะค่ะช่วงนี้เห็ดปวกตัวค่ะพี่น้อง เห็ดปวกกำลังออกกำลังหลายเนาะค่ะเห็ดต่างๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าปีนี้ป้ารุณเบิดสิทธิ์เลยเนาะค่ะเพราะว่าลุงจันก็บ่พาไปค่ะ ถ้าเบิ่งช่วงดำนาเนาะค่ะพี่น้อง ป้ารุณสิมีเวลาลงมาดำนำหมู่เพิ่นบ่เนาะค่ะ แต่ว่าซุปีเฮากะ ทำหน้าที่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาสู่ทีมงานกินเนาะค่ะ คุณค่ะผู้ใดอยู่ไกลเนาะค่ะมาเด้อมาดำนาซอยกันอีกบ่กี่มื้อเนาะค่ะ มาดำนามาเล่นตมนำกันค่ะพี่น้อง เสียงนกกะฮ้องค่ะ นกตูมนกอันนี้ เสียงคล้ายๆเสียงนกตูมเนียวนกอิหยังบุ เพิ่นฮ้องค่ะมืดมืดเข้ามืดเข้าแล้วพี่น้อง แสดงว่าน้ำไฮ่นี่ลุงจานเป่งไปใส่ตะกร้าเบิดค่ะเบิ่งเนี่ย น้ำบ่ค่อยมีเลยไฮ่นี่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าน้ำเฮาก็เต็มหนองเต็มสระแล้วเนาะค่ะ สบายแล้วสูบน้ำเนาะค่ะปีนี้ พิแต่ว่าราคาน้ำมันเฮาก็อยากสูงจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ อาจจะมืดๆจักหน่อยเนาะค่ะ ฟ้าก็งามงามค่ะพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิอันนี้เนาะค่ะ ผ้าซุง ผ้าลงท่งลงท่ายามข้าวแลงค่ะ บรรยากาศเย็นสบายค่ะ เดี๋ยวป้ารุณสิพากลับขึ้นเมือทางบ้านเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็มืดแล้ว เช้าแม่ยายว่าแม่ยายมาเอาถ่านขึ้นเตาว่าซั่นค่ะ ตาบุญเพิ่นเผาถ่านอันนี้ไว้เนาะค่ะ มื้อเช้าก็ได้สองสอบว่าซั่นค่ะ แม่ยายเอาถ่านขึ้นเตาเรียบร้อย <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ทันได้มาแก่ขึ้นไปไว้ มาเอารถมาใส่ขึ้นไปไว้เทิงเฮือนเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ น้ำในหนองสาก็เต็มเปี่ยมเลย น้ำก็พอดีดำค่ะ ค่ะ เบิ่งเนี่ย แต่สะออนค่ะ ปีนี้ฝนมาดี ฝนมาแบบตะหัวปีพร้อมเนาะค่ะ ฝนมาแบบบ่ได้ขาดเลย ต้นไม้ต้นไหลเฮาก็ โอ้ย เขียวงามค่ะ ค่ะ เดี๋ยวป้ารุณจะพากลับขึ้นเมือแล้วค่ะ จังไดเนาะ บรรยากาศช่วงนี้ก็พ้อแต่นำท่งนำท่าเนาะคือพี่น้อง พ้อนำไฮ่นำนาค่ะ จังหน้าหน่อยหม่องเก่านี่ละเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจังไดเนาะค่ะ คลิปนี้ป้ารุณเอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ป้ารุณแหน่เด้อค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ